เรามาตามหาหัวใจนับที่ปลายแหลมที่หาดโต๊ะบะ ที่นี่คืออ่าวโต๊ะบะ
เอาใหญ่ม่อม
นกท้ายลูก
ต้นนี้แหละ เมื่อสมัยก่อน
เอาเรื่องมัน
เขาจะเอาหัวของมันข้างล่างหัวมาทำแป้งใช่ไหมแล้วเอาไปทำขนมได้เอาไปต้มให้สุกกินแทนข้าวได้อันนี้แหละเคยเลี้ยงปู่ย่าตายายเรามาเมื่อสมัย ก่อน อันนี้ผลของมันเวลาสุกก็ทานได้นะเวลาสุกบีบนิ่มๆอย่างนี้ทานได้ เนื้อคล้ายกับแก้วมังกรแต่เม็ดมันจะโตกว่า กินได้ทั้งลูกแล้วก็มันมีหัวอยู่ข้างล่าง หัวทำ
แต่ต้องรอให้ใบนี้มันแห้งตายก่อนนะต้องรอให้ใบนี้มันแห้งตายก่อนแล้วหัวมันจะโตมาก
พอ มันจะมีแป้งเต็มที่ ผักหวานทะเล แกงเลียงได้เอาไป ต้ม กินกับน้ำพริกได้เอาไปยำกับหอยได้นะอันนี้นะแต่ต้องให้สุกก่อน
กินดิบได้ไหม
กินดิบก็ได้แต่มันอาจจะเหม็นเขียวๆหน่อย ตัวนี้มันสูญพันธุ์ไปแล้วแต่ตัวปัจจุบันมันจะไม่มีห้องอย่างนี้นะนี่คือห้องอัดเสา มันเป็นห้องเก็บน้ำมันว่ายน้ำได้เร็วมากเลยตัวนี้ อันนี้แบบกุด
ไหนอะคะ
ตัวนี้ ว่ายน้ำเร็วกว่าตัวนี้อีก เชื่อไหมตัวนี้ ว่ายเร็วมากเลยใช่ครับ เก็บภาพได้
ดูดแล้วปล่อยดูดแล้วปล่อยนะ
ดูเรียบร้อย
ก็มาหาตามหาหัวใจนะครับที่ปลายแหลม